สุดยอดเลย เขาถ้าเจ้าวานก่อนถ้าเจ้าวานท่านนะ แน่นอนเลย กรมตัวนี้ถ้าเจ้าวานตั้งแต่พุ่นเลยตั้งแต่แรงๆพุ่นหัวหล่อถ้าเจ้าอยู่ถ้าเจ้าวานแทน ดินแห้งๆไหม ดินแห้งๆร้อนๆ บัดเขาหูว่านี่เห็นบ่เขาเอาทัน เจ้านี่วานบ่ทันเออนี่ตัดเตาตัดเตาจับเอาจับเอาจับเอา
อย่ามันตอดมือ
โอ้ยเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวเฮ้ยเอาสอนมาไหมเฮ้ย ใช่
ไปแล้ว บ่ทันแล้วมันลงน้ำ
มันแสบทะเล
เอาฝนมาแล้วนี่ไงแม่ฝนตกแห้งกระปูน้อย
เอา
นี่กระปูน้อยโอ้ย
มาจับเอาจับเอาเนี่ย
กระปูน้อยกระปูน้อย อุ้ย
พุ่นอีกตัวหนึ่งอยู่พุ่นสองตัว
ฮึบ ฮึบ
เจ้าไปขาย
โอ้ยสิบุนี่มือบ่วะ นี่ เดี๋ยวอีกตัวนึง
ไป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 
เมื่อย มันบ่ได้เมื่อยยามหนาวเลยทุกคน
เขาอยู่ไทยเขาบ่ค่อยดำเด้ในข้างกันเที่ย
เอาเป็นหยังคือบ่ดัง
รถเกี่ยวมันเกี่ยวบ่ได้เขาเอารถเกี่ยวโอ้ยมันจีแห้ง
เอา เอ๊ะ
มันอยากบอกอีก นั่นล่ะซ้ำน่ะพอดี
เสียดายมันเนาะ
เฮ็ดให้มันจอดไปเรื่อยไปเรื่อย หน้าวานครับหน้าวานบ่คือหน้าดำ เฮ็ดบ่แล้วซ้ำเราก็ซ้ำไปเรื่อยๆเลยนี่บ่ได้ว่าซ้ำมันเลย จักหน่อยก็มาขยายออกอีก เขาดำนี่เขาดำขวางไว้ ไหวไหมไหว <laughs> ไหวไม่ไหว
สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ
เงียบยังคือเงียบ
ฮะ มื้อนี้ ก็ไปอันดำนาเนาะ ไปสามเผ่าอะไรแต่เป็นว่าสามแล้วมันหลายแฮะก็ว่าดำ <laughs> มันไปซื้อกาน้ำเพิ่นสองมื้อแล้วจ้ะเมื่อวานนี้ซื้อสองจุกวะเฮ้ยสองจุกวะ
ครับผม
สองจุกเนาะจุกหนึ่งมันสิมีอยู่สี่มัดเนาะซื้อสองจุกไปสาม ชอบได้หน่อยหนึ่งแหละโอ้ย มันอะไรเพิ่นมันยังเปะหลายนะก็เลยมื้อนี้ซื้ออีก มื้อนี้ซื้อสี่เนาะสี่จุก ไปสามเข้า
ช่วงนี้อาจจะเงียบๆเนี่ย ช่วงยาก
แม่กางามงาม
อัตราค่าจ้างที่ศรีสะเกษก็คือชั่วโมงละ50 บาท ถ้าไผเหลือไปอีกก็คือ เลิก5 โมงเลิกเที่ยงเลิกบ่าย 2ก็ได้ มันก็สิคิดให้ตามนั้นเลย ตามเวลาชั่วโมงละ50 บาท <laughs> ก็สิไป
เขาข้าวหวานมาเลย
เนี่ยช่วงนี้ถ้าจะบ่ออกหน้าได้ในช่วงนี้เงียบ แต่ว่าเฮา
มันกะโหนเนาะ เขาคนบ่มีเวลาคันบ่ออกเทื่อนี้ค่ะบ่ได้ออก
ก็เลยบ่ได้ไปไสมาไสเลยครับที่ว่าเงียบๆไปครับ <coughs> เอามาพี่เอามาพี่ ปกติอันพากันสามมาแต่ฟังผล บานนี้มาพึ่งมาฟังพี่บานนี้โอ้ยเปลี่ยนเดือดเตือดเลย เอาลงใส่น้ำไว้หิวมาเทละหน่อยเอา พามาดำหน้าครับมื้อนี้สามเขา อันถือว่าบ่ได้ถือว่าสามดอกนี่ถือว่าดำเลย นาปีครับนาปีเขาว่านเรือครับตรงที่สามแล้วมื้อวานนะ ซื้อกาถ้าเจ้ามาสองจุกมื้อวานเลยซ้ำนี่ครับ เอาช่วงที่ว่ามันเดินเดิน มุมผมยังบ่ต้องไปเมืองมันมุมเมืองที่ว่า มันยังพอมีหมู่มันอยู่ นี่ตรงนี้ยังมีหมู่มันอยู่ครับ แต่พอมีกำลังใจอยู่
เติมพลังแต่หมากมังกร
ลงไปลงไป
เอ้ยหมากอันนั้น ฮ้อน
จะสิรออีหยังไง
ตอนสวยนี่ฮ้อนเด้ น้ำมันก็ฮ้อนเพราะบาง
เดี๋ยวเจ้าว่ามันบ่ฮ้อนบ่ตอนนี้
ฮ้อน
ในน้ำตื้นๆนี่ยังฮ้อน ยกเอาลง
ยกแล้วยกหนึ่งยังอีกยกหนึ่ง บัดนี้ลงไป
ได้พูดละ
เดี๋ยวพูละสี่มัด
4 บาท
ยังอีกพูละสี่มัด
กานี่เพิ่
แล้ว
นย้อนมาจากทุ่งนานี่เนาะ ถ้าเฮาไปลวกเอาเอง มัดละ5 บาทเจ้าของนา ซื้อนำเจ้าของนา5 บาท แต่ว่าถ้าเพิ่นลวกให้นำ มัดละ10 บาท แต่ก่อนเนี่ยขาย7 บาท กามันลวกยากขึ้นมา8เดี๋ยวนี้10แล้ว กา อันนี้ก็สิประมาณ200เพิ่นเลยนี่ วางๆเฮานี่
บ่
ที่เฮาเอามานี่ เป็นจักมัดเนาะ
แปด 16 16 มัด
16 มัดเนาะ
กับเมื่อวาน จักมัดวะ8บ่
8ตกเกือบ100แล้ว ยังบ่เห็นเลย <laughs> บ่ดอกครับถือว่าบ่คุ้มดอก เฮ็ดนาให้มันคุ้มเฮ็ดนาไว้ถ้ากิน แล้วก็เฮ็ด แล้วอยู่ลาวเพิ่นเฮ็ดอยู่ลาวนี่
คุ้ม
มันคุ้มเลยเพราะว่าเพิ่นลงทุนบ่หลายเนาะ
แม่น
การลงทุนมันสิบ่ปานใด
ซื้อน้ำมันไถนาก็แบบ4-5 แสน
ค่าจ้างค่าแรงค่าจ้างเพิ่นก็บ่
ค่าจ้างมื้อละ70,000 80,000 100 กว่าบาท
100 กว่าบาทนะมัน
แม่น
ก็ได้กว่ากัน
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาไถบ่ได้มาดำมา
แม่บ่เจ้านั่นบ่เพิ่นพากันแบกหางเมื่อแล้วลงทุนดูดาวนี่ บ่ยอมเด้อนั่น นี่เป็นหยังมันคือเป็นจังซี่เพราะว่ามันหว่านใส่น้ำหว่านได้2มื้อฝนตกใส่ฝนใหญ่ลง
แม่น
เบิดเลยบาดนี้ข้าวบ่เกิดเลย
อืม
ถ้าแม่นหว่านได้ถูกช่วงมันก็ไคแหน่อยู่ดอกแต่ว่าบาดนี้อันที่ว่ามันบ่เกิดนั่นถูกแมงเด้อบาดนี้
อืม
แมงเจาะอีก ปุ๋ยก็พอปุ๋ยพองซะอีก
<chuckles>
อยู่ลาวบ่ได้ลงทุนหลายปานนี้เนาะ
อยู่ลาวถ้าแต่ซื้อน้ำมันหั้นแหละปุ๋ยก็บ่ได้ใช้เฮ็ดนาธรรมศาสตร์ใส่ขี้ฝุ่นขี้อันงัวขี้ควาย
ขี้งัวขี้แบะ
อืมขี้งัวขี้แบะ ใส่
ต่างกันหลาย
<coughs> แบบนาธรรมศาสตร์
ต่างกันหลายกับอยู่ไทย
แต่ว่าก็ได้หลายได้อล่ะ
ข้าวมันงาม
แล้วก็สอบข้าวอยู่ลาวบ่คือสอบข้าวอยู่ไทยสอบข้าวอยู่ลาวใหญ่เด้อมันเป็นสอบอันนั้นหั้นนะ
สอบปาน
บ่สอบ
น้ำตาล
แม่นสีน้ำตาลยืดๆหั้นเด้
อืม
เวลาอันปั่นข้าวเนาะปั่นข้าวเพิ่นจะใส่สอบแล้วเขย่าลงอีกเด้อเขย่าเขย่าจนเป็ดออกพู้นแหละเขาจะมัดก็สิมัดนี่จกไว้ส่ำนี้แหละมัดค่ะกิ้วแต่มาเห็นสอบข้าวอยู่ไทยเนาะข้อยก็มาในปีกายเนาะเฮามาเนาะ
อืม อืม
เพิ่นอันยามเก็บเกี่ยวข้าวนี่แหละได้100กว่าสอบ200กว่าสอบไปเบิ่งเป่าสอบข้าวน้อยๆเดี๋ยวนะ <chuckles>
นี่คือทุกอย่างเลยเด้นี่ เกี่ยวก็บ่ได้เกี่ยวมืออีกบัดนี้
อืมใช้แต่เงินเนาะ
ใช้แต่เงินรถเกี่ยวข้าวเกี่ยว
อืม แบบมันล้มก็เกี่ยวไปเลยเด้เนาะ
แล้ว เริ่มตั้งแต่ขึ้นเล้าขึ้นหยังนี่คือ ร่มนี่ก็คือว่ามันก็เหยียบไปเลยล่ะมันก็บ่ได้มันบ่เชิงว่าได้เดะ
เงิน อืม
สิมันได้เกี่ยวรถกับเกี่ยวมือนี่สิมันได้คือกันมันบ่ได้ดอก
เกี่ยว แม่น
จั่งใดก็ต้องเสียอยู่แล้วล่ะเสียน้อยเสียหลายเสียแท้ล่ะ
อืม เกี่ยวมือได้เบิดทุกอย่างแล้วเรา
เกี่ยวมือ ได้ซุเม็ด
เอาเบิดเลยเนาะเราเก็บเอาหมดแล้วขึ้นมาฟาด
ได้ทุกเม็ด โอ้หลายอย่างนี่กว่าสิอันนั้น กว่าสิเป็นเม็ดกว่าสิเข้าฮอดนั่นน่ะ
อืม
บัดนี้สมมุติว่าแต่ก่อนเนาะข้าวบ่ว่าอันนั้นดอกครับเป็น ตรงนี้มันก็สิเป็นเขตทุ่งกุลาเนาะ ข้าวมันก็สิหอม เนี่ยข้าวนี่หมู่ผมเฮ็ดข้าวเหนียวอยู่มุมนั่นน่ะเขาเจ้าหัวเราะ เขาเจ้าว่าเฮ็ดอิหยังแล้วเอ้าบ่เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดสิกินจั่งใดก็ซื้อกินเป็นหยังคือต้องซื้อกินมันกินบ่ได้ มันแข็ง
อืม มันเป็นน่ะ
ข้าวนี่ไปเอามาเบิ่งไปเอามาข้าวกองข้าวเราไปลุกไป
มันเป็นหยังมันแข็งบ่
ลุกลุก มันแข็งมันบ่อ่อน
อืม
เฮ็ดได้จั่งใดก็ช่างพันธุ์ใดก็ช่าง
บ่
รู้บ่มันเป็นนำหยัง
มันเป็นนำหยัง
ดินเสื่อมสภาพ
โอ้แต่ว่าปลูกอันข้าวเจ้าแล้วได้บ่
มันใส่ ปลูกข้าวเจ้านี่ปลูกก็กินส่วนหนึ่งแต่สิให้มันหอมคือข้าวเจ้าหอมมะลิแท้ๆเลยน่ะบ่คือเก่าบ่ได้อยู่เก่าเนี่ยหุงนี่
อ๋อ
หอม3บาทพู้น
อืม
หุงอยู่เรือนหนึ่งนี่ หอมไป3เรือนพู้นอยู่นี่ก็บ่ปานใดดอกแต่ว่าข้าวเจ้าคือว่าล่ะมันก็กินง่ายกว่าข้าวเหนียวแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
ไปเอาข้าวเหนียวมาเบิ่งไปลองกินมา
ยกดากบ่ขึ้น
<laughs> นี่แล้วเจ้าจะว่าโอ้เฮ็ด จีบของเฮาน่ะมันว่างหลายเลยนั่นน่ะสิไปหากาข้าวเหนียวมาดำเลยโอ้ยแล้วโลดบ่มี
อืม
หายากเพิ่นว่าเพิ่นบ่เฮ็ดแล้วซื้อกินเพิ่นว่าเอาคือได้ซื้อข้าวกินว่ามันแข็ง
อืม
เจ้าสิไปพันมาแต่ไสก็สร้างถ้ามันลงมันอยู่ที่ดิน
บ่
อันนี้บ่แม่นเป็นการดราม่าเด้อครับมันแม่นอีหลีครับดินมันเสื่อมสภาพ มันสิคือเก่าบ่ได้ทั้งว่าปุ๋ยจักว่ายา หลายอย่าง
อืม
แต่ถ้าสิให้เพิ่นมาเฮ็ดเริ่มตั้งแต่ไถควายเพิ่นก็คือสิบ่ได้ดอก <laughs> มันมาฮอดพี่แล้วก็สิเฮ็ดเป็นข้าวขายไป
ผัดห่อหนึ่งนะ
แม่นบ่ว่าเมืองข้าวพามาเมืองห่อมานำอยู่จักสิว่าสิกินได้หรือบ่ได้บ่นี่ เอาให้กินข้าวไหม กินเขาบอกโอ้ยย่างก็สิล้มแล้วเว้ย <laughs> กินกับบักเขือ เปิดมาข้าวเฮานี่หุงวาง จักโมง
หนึ่งตอนเข้าบ้าน
หนึ่งเนาะบ่แม่นหุงเนาะ เข้าบ้าน
เข้าบ้าน10 โมง
4 โมง พอตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 4 ชั่วโมงเอาปั้นมึงดู
แข็งนะ
แข็งแล้ว
ตอน ช่วงหนึ่งเนาะน้ำมันบ่ค่อยอันนะฮะนะก็เอาน้ำอันนั้นมาทั้งดำทั้งแข็งแล้วคิดว่าเป็นน้ำ
นี่ว่าตอนแรกนี่กินบ่ได้เด้นี่
กูว่าได้แล้ว แข็ง
แต่ก่อนนี่ร้านมัน หน่อยๆมันมากินข้าวฮอดยามแลงมันกลับจากโรงเรียนมันมากินข้าว แม่ข้าวคืออ่อนแต่ว่าซั่น ไปเมืองหยังแล้วมันเป็นเม็ดไผ่เม็ด <laughs> สภาพครับข้าวอยู่ลาวหอมเนาะกินง่ายเนาะ ดินมันเขาเป็นที่ดินครับ ไปเฮาไปอีกจังยกหนึ่งไป
ไป
อีกยกหนึ่งแล้วก็จังเมื่อ สาม เงียบไปนี่เป็นหยังอัดคลิป3 มื้อแล้วมันต่อตัดต่อบ่ได้ ผู้หนึ่งสิไป ถ่ายผู้หนึ่งสิไปดำก็ เรียบร้อยเหยียบกันใส่ขี้ตมแล้ว <laughs> เอาคลิปนี้ เดี๋ยวต่อมาลอดปดแปดเอา ลาไปก่อนคลิปนี้ สาวลาว คือสิบ่ได้เงียบไปไสดอกนี่แหละครับเงียบอยู่ในไร่ในนาเนี่ยมันเมื่อยครับ เฮาสิมาบางเทื่อนี่ เว้านำกันก็สิเว้านำยากอยู่ น้ำลายเหนียวตุยตุย <laughs> กินข้าวห่อมานี่ได้ห่อเมื่อซื่อๆมันกินบ่ลง ยำบ่ลง
แข็ง ข้าวอ่อนก็สิกินอยู่แล้วอันนี้ข้าวกับข้าวแข็งเนี่ย
บ่แม่น ข้าวก็แข็งเมื่อยก็เมื่อย ครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ